ไปกันที่โรงพยาบาลพระปกเกล้านะครับหรือว่าทีมสหสาขาวิชาชีพนะครับมีการเปิดบริการคลินิกตรวจสุขภาพแรงงานต่างด้าว One Stop Service แพทย์หญิงนะครับบุญญาพรนะครับพันทิศพงศ์นะครับรองผู้อำนวยการด้านการพัฒนาระบบบริการและสนับสนุนบริการสุขภาพพร้อมด้วยคณะกรรมการบริหารโรงพยาบาลพระปกเกล้าและทีมสหสาขาวิชาชีพนะครับได้ร่วมกันเปิดบริการคลินิกตรวจสุขภาพแรงงานต่างด้าว One Stop Service โดยยึดตามประกาศกระทรวงสาธารณสุขนะครับเรื่องการตรวจสุขภาพและประกันสุขภาพคนต่างด้าวตามมติรัฐมนตรีอนุมัติให้กระทรวงสาธารณสุขนั้นเป็นหลักในการดูแลและก็ทำการตรวจสุขภาพและประกันสุขภาพแก่คนต่างด้าวทั้งหมดที่ไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคมโดยมีกลุ่มเป้าหมายคือแรงงานต่างด้าวลงวันที่ 30 มีนาคม 2558 ที่ได้รับอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักรไทยซึ่งต้องผ่านการตรวจสุขภาพและทำประกันสุขภาพตามที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดครับ โดยโรงพยาบาลนะครับมีการจัดให้มีการตรวจสุขภาพ 4 สัญชาติด้วยกันคือเมียนมาลาวกัมพูชาและเวียดนามโดยเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกาซึ่งก็จะมีการลงทะเบียนตรวจสอบเอกสารยืนยันเจาะเลือดตรวจปัสสาวะการทดสอบการตั้งครรภ์นะครับตรวจสารเสพติดเอ็กซเรย์ปอดให้บริการครบทุกอย่างในที่เดียวครับ